สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy หกสามเก้าห้า คลิปนี้นอกสถานที่มารีวิวตัวนี้ครับ นี่ ไม่ได้เอากล่องมาด้วยนะ บอกก่อนเพราะว่ามาเที่ยวแล้วก็เอาตัวนี้มาทดสอบไปด้วยเลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นกระแสที่ค่อนข้างร้อนแรงมากนะ เป็นอะไรที่ราคาแบบว่า <laughs> มีราคา resale เชื่อไหมเพื่อน คือตัว DJI Pocket 3 นะครับ อ่ามันมี สอง เซตนะ เซตหนึ่งเป็นเซตธรรมดาก็คือมีแค่ตัว DJI Pocket 3 นะครับ มาไม่มีตัวไมค์แล้วก็ไม่มีพวกชุดกระโปรงกระเป๋าอะไรพวกเนี้ยนะครับ เซตนั้นอยู่หมื่น หมื่นเจ็ดนึกไงนะผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่าชุดชุดที่คนตามหากันคือชุด combo set นะครับ ราคาขึ้นจากตอน Pocket สอง อยู่พอสมควรนะครับ เพราะตอน Pocket สองผมซื้อ Combo Set อยู่ที่ หมื่นหกพันเก้าร้อย ตัวนี้ราคา จากช็อปเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคาตอนนี้ที่ผมเห็นนะครับใน Shopee เนี่ยร้านร้านขายที่เป็นร้านดังด้วยก็คือ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ช่วงหนึ่งเนี่ยราคาปั่นไปจนถึง สามหมื่น เลยนะ คนตามหากันผมแบบ <laughs> ไม่น่าเชื่อ แล้วมันไม่มาสักทีด้วยนะ คือของเนี่ย จะเรียกว่าอะไรมันเปิดตัวมาประมาณเดือนกว่าแล้วมั้งจนป่านนี้แล้วเนี่ยราคายัง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ พูดมาซะเยอะ นี่ ผมไปเดินที่ห้างกับคุณภรรเมียผมร้านโฟโต้ไฟเดินผ่านผ่านแหละ ไม่ได้คิดอะไรมาก ปรากฏว่า เจอ อยู่ในตู้โชว์ผมว่าเอ้ยมีแต่กล่องว่าวะในใจนั่งคิดเออไหนเดินดูหน่อยดิปรากฏว่ามีของครับ แล้วก็ราคาคือ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ผมก็เลยแบบ เออเอาก็เอาวะซื้อนะครับ แล้วก็ไปขายตัว Pocket สอง อาจจะมีเสียงบ้างนะพอดีเขาเป่าใบไม้กันอยู่นะครับ ก็เลยถือโอกาสวันนี้มารีวิวเพื่อนๆดู แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เอามาแค่นี้จริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวจะ insert shot ให้ละกันนะครับ ในเซตของ Combo Set มีอะไรบ้างนะครับ คือตัวมัน ตัวนี้เลย ตัวนี้เลย DJI Pocket 3 หน้าตาแบบนี้เห็นไหม เวลาเราเปิดใช้งานเนี่ยของตัว Pocket สามเนี่ยมันเปลี่ยนใหม่ จุดบอดของตัว Pocket สอง ต้องยอมรับครับว่าจอเล็กมาก แต่ตัวนี้จอ สอง นิ้วนะครับ โคตรเจ๋งจริงๆ เราใช้งานง่ายไหมเปิดปุ๊บติดนะ ดับ แล้วก็ถ่ายแบบ landscape เอ้ยถ่ายแบบ portrait ได้นะครับ แต่ portrait จะเหลือแค่ สาม เค นะครับ ตัวนี้ถ่าย สี่ เค ตัวกล้องเนี่ยคือจุดเด่นของเขาเลยก็คือตัวนี้เซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้วนะครับ สังเกตนะว่าหัว gimbal กับตัวกล้องใหญ่กว่าเดิมพอสมควร ถ้าเทียบกับตัว Pocket หนึ่ง Pocket สอง อันนี้ผมบอกเลยว่าเซ็นเซอร์ใหญ่กว่าเดิมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่าเดิมส่งผลอย่างหนึ่งของตัวกล้องแน่นอนนะครับ ถ่ายภาพแสงน้อยดีครับ แต่ว่าผมก็ไปลองทดสอบดู ผมผมเห็นจากไฟล์ในตัวกล้องนะ ผมว่ามันชัดแล้วก็ noise ที่เห็นก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เรียกว่าไม่ค่อยเยอะไหม ผมว่าไม่มีเลยมั้ง เท่าที่ผมเห็นนะ คือดูดีมากนะครับ แล้วก็มีบล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์หลายคน test มาแล้วนะครับ ว่าตัวกล้องเนี่ย runtime วิ่งกันอยู่ประมาณ ร้อยยี่สิบ นาที ถ่าย สี่เค นะ ถ่าย สี่เค นะ วิ่งใน ร้อยยี่สิบ นาที และที่สำคัญนะครับ ในเซตของตัว Pocket สาม เนี่ย ที่เป็น combo เนี่ย เขาให้มาในส่วนของตัวแบตเตอรี่เสริม แบตเตอรี่เสริมเดี๋ยวผม insert shot นะ ตัวนี้ที่เห็นอยู่เนี่ย ไม่ใช่แบตเตอรี่เสริม เป็นชุดที่ใช้สำหรับ snap เข้าไปเพื่อใส่ขาตั้งกล้องเกลียวหนึ่งส่วนสี่นะครับ ตัวนี้ไม่มีแบต ไม่มีแบตนะ แล้วก็ท้ายเป็น Type C ปกตินะครับ ตัวนี้ธรรมดา ผมเอาตัวนี้มา ผมไม่ได้เอาตัวตัวแบตเตอรี่เสริมนะครับ ถ้าเป็นตอน Pocket สอง เนี่ย มันจะเป็นชุด Do It All Do It All ไม่มีแบตเตอรี่เสริม ทำเพื่อที่จะให้มันมีมี Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ Wi-Fi built in ในตัวเลยนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้นี่ก็คือใช้ตัวชุดเสริมทำให้จับง่ายขึ้นทำให้จับง่ายขึ้น แล้วก็ตัวที่เสียบ Type C เสียบ Lightning อะไรตอนนี้เขาถอดออกไปแล้วไม่มีนะครับ ถูกย้ายไปเป็นแบบนี้เลยครบครบพิเซในตัวนะครับ สกรีนโลโก้ Pocket สาม อยู่ตรงนี้เห็นไหม ส่วนไมโครโฟนยังมีเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยด้านซ้ายเนี่ยด้านขวาแล้วก็ด้านหลัง เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับตัวกล้องเองเนี่ยที่ใส่ micro เอส ดี card จะอยู่ตรงนี้ เหมือนเดิมช่องนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าถามผมผมว่างานดูดีกว่าเดิมนะ แล้วก็ในเซตของ combo เนี่ยเขาให้ตัวนี้มาอีกผมก็ลืมหยิบให้ดู มันจะมีพวกขาตั้งกล้อง ถ้าจำได้ของเดิมนะครับ ตัวเซตของ combo ของ Pocket สองเนี่ยขาตั้งกล้องจะเป็นไมโครเล็กๆ ตัวนี้ให้มาเป็นตัวใหญ่ ถ้าผมดูไม่ผิด ผมว่ามันคล้ายๆกับตัวขาตั้งกล้องของเอ่อตัว Osmo Mobile ไหมอ๋อไม่เนาะอันนี้เล็กกว่า เวลาเราตั้งไปมันก็จะเป็นประมาณนี้ ผมว่ามันมั่นคงดีนะ บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย มันหมุนเอนอะไรไม่ได้เหรอ ถ้าถามผมนะ มันไม่ต้องเอน มันเป็นหัว gimbal มันปรับได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็แค่แบบปรับมุมที่เราต้องการ เห็นไหม มันไม่จำเป็น เห็นไหม ก็แค่นั้นเอง เนี่ยบางคนอยากได้ด้ามจับที่ยาวขึ้นก็อันนี้เลย เห็นไหมเฮ้ยผมว่ามัน work แต่สิ่งที่มัน work มากที่สุดคืออะไร ในเซตของตัว Pocket สาม เนี่ย สิ่งที่เขาให้มาอีกก็คือการเปลี่ยนแปลงอันหนึ่งเลย เห็นไมโครโฟนผมไหม อันนี้เรียกว่า DJI Mic สอง นะ ผมบอกก่อนนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เขาเปลี่ยนคืออะไร เขาเปลี่ยนความสามารถของไมโครโฟนเดิมที่เคยมีอยู่ใน DJI Mic หนึ่ง ผมมี DJI Mic หนึ่ง ด้วยนะ โอ้โหแอบเสียดายเหมือนกัน แม่งไม่ทันไรเลย แล้วราคาก็ตกเลยนะ ซื้อมาหมื่นหมื่นหมื่นสองมั้งผมจำไม่ผิดตอนนี้แม่งเหลือแปดพันห้า โอ้เมียนั่งอยู่ข้างๆรู้ราคา ตัวนี้ดียังไง เดี๋ยวผมถอยดูอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะ ตัวนี้อะไรเอาอันดับแรกก่อน แม่เหล็ก แม่เหล็กเปลี่ยนนะ เปลี่ยนนะ มีการสกรีนโลโก้ของเดิมที่อยู่ใน DJI Mic หนึ่งไม่มี อันนี้สังเกตอยู่นะ กลายเป็นว่าทำเป็นแบบสีอยากโชว์ เวลาเราติดแม่เหล็กข้างนอกไง โชว์นี่ DJI หรืออยากได้แบบนี้ แล้วตัวไมค์อยู่ข้างในนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เห็นอยู่เนี้ย Dead Cat ก็เรียก Floppy Floppy บางคนเรียกแบบนั้นนะครับ ก็ดีไซน์ใหม่เปลี่ยนให้เป็นแบบนี้ เห็นนะ ของเดิมที่อยู่ใน DJI Mic อ่ะมันต้องเป็นเกลียวล็อกเข้าไป ซึ่งแบบผมผมบอกเลยว่าล็อกยาก ต้องแบบเหมือนหวีขนหลบอ่ะ <laughs> แล้วก็ยึดเข้าไป อันนี้ไม่ต้องเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ อีกอันหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยดีไซน์สวยกว่าเดิมเห็นไหม เขาทำใสๆ สวยๆครับ แล้วก็ตัวไดอะแฟรมของไมค์เนี่ยใหญ่ขึ้น ไดอะแฟรมของไมค์ที่อยู่ใน DJI Mic หนึ่งเนี่ยมันเล็กกว่านี้ อันนี้คือใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ว่าจากที่ผม test นะ ผมรู้สึกว่าคุณภาพของเสียงต่างจากเดิมนิดเดียว ตัว DJI Mic สอง ดีกว่าเดิมหน่อยนึง ไม่ได้ไม่ได้ต่างถึงขนาดมีนัยยะสำคัญนะครับ แต่สิ่งที่ DJI Mic สอง มันพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วผมยอมรับเลยนะว่าแม่งโคตรดีที่สุดในตลาดตอนนี้เลยนะ เพราะอะไร เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมมันเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินที่เห็นอยู่เนี้ยมันเป็นไมค์บลูทูธครับ เฮ้ย หมายความว่าไง ผมต่อเสียงของตัวนี้เข้าโทรศัพท์มือถือได้ ต่อเสียงตัวนี้เข้าตัวกล้องที่รองรับในการเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธได้นะครับ อย่างตอนนี้มันทำออกมาเพื่อ support ตัว DJI Action สี่ อ่ะเห็นนะเห็นนะเห็นนะเฮ้ย ผมว่าเฮ้ย work อ่ะ มันกลายเป็นไมค์บลูทูธได้ด้วย ใครที่ไปซื้อชุดชุดเซต DJI Mic สองเนี่ย เซตมันมาเนี่ยมันมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้ มันจะเป็นสีเขียวๆ เพราะว่ามัน sync สัญญาณกับตัว อาร์ เอฟ ของตัวตัว receiver แต่ตอนนี้มันเป็นสีน้ำเงิน เพราะว่าตัวกล้องที่ใช้อยู่กับตัว DJI Pocket สามมันเป็นบลูทูธหมดยัง ยัง มันมีจุดที่เจ๋งกว่านั้น สังเกตไหม ผมไม่ได้เปิดกล้อง DJI Pocket สาม บันทึกนะ แต่ผมบันทึกอยู่ตอนนี้เป็น internal memory ครับ เห็นไหม มันบันทึกอยู่ internal memory สีแดงตรงนี้มีปุ่มสีแดงในการบันทึกอยู่ตรงนี้ หมายความว่ายังไง หมายความว่ามันมี memory ในตัว ผมสามารถต่อตัว Type C ตรงเนี้ย แล้วดึงไฟล์ออกมาใช้ได้เลย เฮ้ย เฮ้ย ครบอ่ะ มันกลายเป็นว่าเหมือน DJI Mic หนึ่งที่ผมใช้ ซึ่งผมรู้สึกว่าเออมันดีอ่ะ ดูดีมาก แล้วก็รีโมทคอนโทรลในการสั่งงานเนี่ย หมายความว่าผมสามารถจะมา sync กับโทรศัพท์มือถือ แล้วกดให้มือถือทำการถ่ายบันทึกวิดีโอได้เลย เฮ้ย อันนี้ผมว่าแม่งโคตร work เลยนะ เวลาเปิดใช้งานในการเชื่อมต่อบลูทูธก็ไม่ได้ต่างอะไรกับอุปกรณ์บลูทูธทั่วไป เพราะฉะนั้นใครที่มีโทรศัพท์มือถืออยู่ตอนนี้และอยากได้คุณภาพของเสียงไมโครโฟนที่ดีทำเป็นไมโครโฟนไร้สายนะไม่ต้องไปซื้อของยี่ห้อดังๆในตลาดบางยี่ห้อนึงผมบอกเลยนะไมโครโฟนบลูทูธในตลาดบางอัน แปดพัน กว่าบาท อันนี้ในตลาด แต่หาซื้อยากนะตอนนี้บอกก่อนนะ สามพันห้าร้อย ถ้าเขาขายแยกนะ เพราะอะไร ผมกำลังจะบอกว่าตัว ไมโครโฟนตัวนี้ จุดหนึ่งที่มันเจ๋งมากคือมันต่อได้สองอันพร้อมกันกับตัว DJI Pocket สาม เลย เฮ้ย อันนี้ผมว่า work เจ๋งมากจริงๆ เพราะฉะนั้น ผมกำลังจะบอกว่า ไอ้ตัวไมค์ DJI ไมค์สองเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะใส่เข้าไปใหม่นะ ติดแปะนี่ เหมือนเดิมเหมือนเดิม มันต่อไมค์ได้สองตัว Pocket หนึ่งกับ Pocket ไอ้ Pocket สองเนี่ยมันต่อไมค์ได้แค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นถ้าอยากต่อไมค์สองตัวต้องไปใส่พวก Type C ที่เป็นชุดเสริมของพวก receiver ต่างยี่ห้ออะไรเงี้ย แต่ว่า ในตัว Pocket สาม นี่คือเชื่อมต่อด้วยไมค์บลูทูธ ของ Pocket เอ่อมาตัวไมค์สองเนี่ยได้เลยสองอัน เฮ้ยนี่ผมว่า work แต่อีกอันหนึ่งคือผมมี DJI ไมค์หนึ่งแล้วใช่ไหมผมต่อเข้าช่องนี้ได้เหมือนกัน ผมก็จะมีไมโครโฟนสองตัวเหมือนกัน อันนี้แล้วแต่คนเลือกครับ แต่สำหรับผมถ้าถามผมนะ มันมันไม่ต้องมีอะไรมาต่อกับตัวกล้องถือว่าดีมาก กับสิ่งที่ผมว่าโคตรดีเลยในวันนี้คืออะไร ไมค์ Type C ทั่วไป ต่อได้เลยครับ DJI ไม่ได้ห่วงแล้ว ต่อปุ๊บใช้ได้เลย ใครที่มีไมค์พวกไมค์ Rode ไมค์ Saramonic ไมค์อะไรก็ได้เป็น Type C อ่ะต่อได้ หรือถ้าเราอยากจะมอนิเตอร์เสียงนะครับที่ได้รับจากตัวไมโครโฟนเนี่ยว่าเราได้รับเสียงที่โอเคหรือเปล่า อย่างตอนเนี้ยผมบอกเลยผมไม่รู้เรื่องหรอกว่าไมโครโฟนผมถ่ายแล้วบันทึกเสียงเป็นยังไง เพราะไม่ได้มอนิเตอร์เสียง สามารถเอาหูฟังที่เป็น Type C ต่อตรงเนี้ยแล้วมอนิเตอร์เสียงได้ ซึ่งผมว่าเฮ้ย work เจ๋ง ดูดีมาก เนี่ย แต่ถามว่ามันตั้งได้ไหม มัน ก็ตั้งได้นะ แต่มันหมิ่นเหม่อะ หมิ่นเหม่ นะครับใส่ขาตั้งกล้องดีกว่า ส่วนตัวเคสที่ปกป้องอันนี้บอกก่อนว่ามันเปลี่ยนนะ มันหนากว่าเดิม กระเป๋าเนี่ยผม insert รูปให้ดูแล้วกันว่ากระเป๋าหน้าตาเป็นยังไง แต่ผมว่ากระเป๋าก็หน้าตาใหญ่หน่อย แต่ว่าบรรจุของครบนะ อืม ตัวนี้เขาให้ตัวเลนส์ ultra wide มาด้วยเห็นไหมผมใส่ไว้อยู่ในนี้ เลนส์ ultra wide จะถูกเพิ่มนะครับ จากเดิมเนี่ยมุมมองภาพอยู่ที่สิบอ่ายี่สิบมิลนะครับ แต่ถ้าใส่ ultra wide ไปจะกลายเป็นสิบห้ามิล มุมก็จะกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็มี option เสริมใส่พวกนี้ได้ด้วยนะครับ ให้มันแสงมันฟุ้งอะเวลาถ่ายกลางคืน พวก black mist อะแต่ถ้าถามผมผมไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ ผมสายรีวิวอยู่แล้ว นะครับ ก็เลยรู้สึกเฉยๆ ผมไม่ต้องไปซื้อหรอก black mist แต่จริงๆ ถ้าใครอยากซื้อของ เค แอนด์ เอฟ นะครับ ราคาไม่แพงนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เหน็บไมค์เหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้ใส่ขาตั้งกล้องไม่ได้แล้ว มีดีมีเสียนะ ก่อนนี้หลายคนเลยปล่อยขาย Pocket สอง ไป ซึ่งผมก็ปล่อยขายแล้ว ผมก็ก็ได้ราคาโอเคนะ คนอื่นขายเท่าไหร่ผมไม่รู้ว่าผมปล่อยไป แปดพันห้าร้อย โดนต่อหรือ แปดพัน ผมปล่อยเลย ตอนนี้คนซื้อน่าจะได้ไปแล้วนะ <laughs> วันนี้ก็คงประมาณนี้ครับ มารีวิวให้เห็นภาพนะว่าเฮ้ย Pocket สอง ไอ้ Pocket สาม มันเป็นยังไง โดยรวมถ้าถามผมผมว่า work งานงานงานถ่ายภาพกลางคืนเนี่ย ถือว่าเจ๋งกว่า Pocket สอง เยอะมาก เพราะ Pocket สอง เองเนี่ยน้อยบาร์เลยนะที่ผมถ่ายมา ตัวนี้คือแบบ หืมสุดยอด เซ็นเซอร์หนึ่งนิ้ว ยอมใจเจ๋งจริง ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อนคนไหนสนใจว่าผมซื้อจากไหน ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ จะซื้อจากไหนวะ <laughs> ไม่มีนี่หว่าตอนนี้ แต่ลิงก์ที่มีคือมันมีร้านที่ขายอยู่ครับ อย่างร้านกิงโกะทาวเนี่ย ก็มีขายอยู่แต่ว่าราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะ แล้วก็อาจจะมีบาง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 เฟซบุ๊กกลุ่มบางคนเขาไป resale กันอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นสามพัน ที่ผมเห็นนะ แต่ว่าระวังนิดนึงนะครับ มีมิจฉาชีพมาแล้วนะ ผมเห็นมี หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ยังไม่แกะซีล เพื่อนว่าจริงเหรอ เป็นไปไม่ได้นะ ซื้อแบบหน้าห้างหน้าศูนย์ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย อันนี้คือไม่แกะซีลราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย กล้าโอนไหม <laughs> ผมว่า อย่าเสี่ยงดีกว่า นะ เชื่อไม่ได้พวกนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะ เหมือนเดิมนะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ไปไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการเด็ดคลิปนะครับ วันนี้ไปละ สวัสดีครับ กับบรรยากาศที่แบบผมมาท่องเที่ยวที่ที่สถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งในเพชรบุรีนะครับ กับนาน่ารีสอร์ท นะ ไปละวันนี้ สวัสดีครับ